ไหนครับเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับ
บ
วันนี้มาพบกับเรานะครับทั้งสองท่านนะครับ ผมเซลแบงค์ครับ
ครับผมเซลนัทครับผม
ครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง All New Hyundai STARIA รุ่น SEL ด้านขวามือเราสีดำคันนี้นะครับ แล้วก็รุ่น S สีบรอนซ์นะครับ Shimmering Silver คันนี้ด้านซ้ายเรานั่นเอง ก่อนอื่นเราต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่มาช้านะครับ
ใช่ครับผมติดลูกค้านิดนึงครับผม
พอดีติดลูกค้าครับผม ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับ ท่านไหนที่กำลังมองดูอยู่ว่าเฮ้ยสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ระหว่างรุ่น SEL ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ1,999,000นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นS นะครับ ราคา 1,729,000 บาท มีตรงไหนแตกต่างกันบ้าง วันนี้เราจะมารีวิวให้เห็นชัดๆนะครับ จุดต่อจุดกันเลยนะครับ ภายนอกภายในระบบมีอะไรที่มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยดีไหมครับ ว่ารุ่น SEL นะครับ แล้วก็รุ่น S เนี่ยเขามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ ด้านหน้ามีอะไรโดดเด่น มีอะไรที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่นัทพี่นัทลองแถลงไขหน่อยครับ
แรกๆเลยครับอันดับแรกครับผมที่แตกต่างของตัว SEL กับตัว S นะครับผมคือหลักๆก็คือกล้องหน้าผมที่ตัว SEL จะมีกล้องหน้านะครับผม ส่วนตัว S จะไม่มีกล้องหน้านะครับผม
โอเค กล้องหน้าจะหายไปมีแค่เซ็นเซอร์
ใช่กล้องหน้าจะหายไปครับผมจะมีเฉพาะเซ็นเซอร์หน้า4จุดที่เหมือนกันแล้วก็ ไฟหน้า LED ที่เหมือนกันครับผม
โอเค
แล้วก็ตัว
เป็น
เรดาร์ข้างหน้าตัว S จะไม่มีนะครับผมส่วนตัว
โอเค
SL จะมีครับ
Hyundai Smart Sense จะไม่มีเพราะว่ากล่องนี้จะไม่มีก็คือ
ใช่ครับผมครับ
Hyundai Smart Sense หายไปนะครับ
ใช่ครับผมข้างหน้าเนี่ยครับผมจะแตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็น พวก Adaptive Cruise Control นะครับป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ
ใช่ครับผม
ควบคุมรถอยู่ในเลน ระบบรถเลี้ยวตามเลนนะครับ ระบบต่างๆ พวกนี้เตือนกันชนด้านหน้าด้านหลังจะหายไปนั่นเองครับเพราะว่ากล่องนี้จะไม่มีนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ไฟ Daylight เหมือนกันไหมครับพี่นัท
เหมือนกันครับผมจะติดเฉพาะสองฝั่งนี่นะครับผมไฟ daylight ตัวนี้จะเป็นไฟหลอกเฉยๆครับผม
เป็นไฟหลอกนะครับส่วนไฟ
ใช่
LED reflector ก็เหมือนกันแล้ว
เหมือนกันครับผม
โอเค
น่าจะเหมือนกันเลยครับผม
โอเค แล้วมีอะไรแตกต่างกันอีกไหมครับพี่นัทภายนอก
แตกต่างด้านนอกจะเป็นหลักๆคือด้านข้างจะเป็นล้อแม็กนะครับผม นะครับล้อแม็กจะคนละลายครับผม
ล้อแม็กคนละลาย
ครับ
ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 ใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะได้ขอบ18นะครับผมหน้ายาง235ครับ55นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น215นะครับผมทับ65 R17 ครับผม
นี่เป็นไงครับ สเปคนี่ต้องให้พี่นัทนะครับแม่นสุด
ใช่ครับผม ตัวนี้จะแม็กจะคนละลายกันนะครับผม
แล้ว คนละลายด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ดูนะครับ
ครับ
ของเราทั้ง 9 ท่านนะครับ เป็นพระคุณอย่างมากนะครับ สามารถโต้ตอบสอบถามกันได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
มีอะไรอีกไหมครับพี่นัทที่ต่างกันยังไงบ้างเอ่ย
แตกต่างครับด้านข้างจะหมดแล้วครับผมจะแล้วก็จะไปด้านท้ายเลยนะครับผมด้านท้ายครับผม
ด้านท้ายครับด้านท้ายนะครับ
ด้านท้ายหลักๆเลยคือไฟท้ายครับผม
อืม
ครับตัว SE ตัว
โอ้ตรงนี้เลยนะ
S เนี่ยครับผมจะเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับผม นะครับผมแล้วก็จะไม่มีไฟด้านบนนี้เหมือนตัว SEL
แล้วก็เป็นสีดำด้านเนาะตรงนี้จะเป็นดำด้านนะครับนี่เป็นดำด้านนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ครับผมส่วนตัว SEL นะครับผมจะเป็นไฟท้าย LED นะครับผม
หรือว่า Parametric Pixel LED ครับผม
จะเป็น ใช่ครับผมจะแบบยาวเลยครับผมแต่จะติดเฉพาะช่วงนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นไฟหลอกเฉย
แล้วก็ตัวด้านบนทริมข้างบนจะเป็นสี Gloss Black นะครับหรือว่าสีดำเงานั่นเองนะครับ
ๆใช่ ครับส่วนตัว SEL ตัวนี้จะมีกล้องถอยนะครับผมให้พร้อม นะครับผมจะมีกล้องถอย
รุ่น S ไม่มีเหรอครับ
รุ่น S จะไม่มีครับผมรุ่น S จะมีครับผม
มี <laughs> อันนี้เป็นมุกครับเป็นมุกพี่นัทเขาตบมุกนะครับสำหรับ
แล้วก็ตัว
ท่านลูกค้าที่เข้ามาดูจะได้ไม่เครียด
ประตูท้ายตัว SEL จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าครับผม
ประตูท้ายไฟฟ้าอันเนี้ยตัวเนี้ยมีครับแล้วก็ในรุ่น
นะครับผม
standard รุ่น S จะไม่มีแน่นอน
ใช่ตัว standard จะเป็นประตูท้ายเปิดมือครับผมตัวนี้
อัตโนมือครับตัวนี้เอาเป็นอัตโนมือ
ใช่ครับผม นะครับ
แสดงว่าพอฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้าระบบที่เป็น smart tailgate ก็จะหายไปที่เดินเข้ามาใกล้ฝาท้ายแล้วฝาท้ายเปิดเองก็คือจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เราเปิดปิดมือครับผมตัวนี้
อัตโนมือล้วนๆครับ
ใช่ครับผม แต่สามารถใส่เป็นประตูท้ายไฟฟ้าได้ครับผม
เขาทำช่องมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ถ้าไม่ใส่ก็คือเป็นพลังงานจากธรรมชาติครับร่างกายเรา
ใช่ครับผม
<laughs> ครับผม ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักนะ
ครับ
เป็น2จังหวะนะ สำหรับผู้ชายอย่างเราผมว่ามันก็โอเคไม่ได้หนักมากนะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหมครับภายนอกที่แตกต่างกัน
ภายนอกหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมภายนอกครับผม
ส่วนภายในเนี่ยภายในก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับก็คือพวกเรือนไมล์นะครับหน้าตาของเรือนไมล์จะไม่เหมือนกันนะครับช่องเก็บของต่างๆนะครับแล้วก็
ใช่
wireless charger หายไปนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลัง สำหรับรุ่น S เนี่ยครับจะเป็นกระจกแบบธรรมดานะครับไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติเหมือนรุ่นท็อปนะครับ ก็มาดูกันด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเรามา เจาะสเปคทีละคันดีกว่า เรามาโหวตไหมครับลูกค้าตอนนี้เข้ามาดูพอสมควรเดี๋ยวเราให้คุณลูกค้านะครับช่วยโหวตนะครับว่าอยากดูรุ่นเป็นรุ่นท็อปนะครับ SEL คันนี้สีดำนะครับหรือต้องการจะดูเป็นรุ่น S ก่อนดีนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์มาหาเราได้เลยว่าต้องการดูรุ่นไหนก่อนนะครับระหว่าง SEL คันนี้สีดำของเรานะครับ แล้วก็รุ่น S อยากให้เราพาไปดูภายใน คันไหนก่อนนะครับ โอเค อยากดูเป็นคันไหนก่อนดีเอ่ยสำหรับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับสามารถกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานฮุนไดอยุธยาของเราได้นะครับ
ใช่ คุณมาโนดบอกว่ารุ่น S ก่อนครับผม
รุ่ น S ก่อนใช่ไหมครับได้ครับแล้วก็มีSEL
ใช่ครับผม
มาด้วยครับตอนนี้เริ่มมี2ฝ่ายแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งจะเป็นใคร
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
เราจะไปจบกันที่คอมเมนต์ที่3นะครับว่าจะดูรุ่นไหนก่อนนะครับ มีไหมฮะอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับเราขออีกหนึ่งคอมเมนต์ครับเพื่อสรุปจบนะครับระหว่างคุณมาโนชนะครับกับคุณ
ใช่ สุรศักดิ์
สุรศักดิ์
ครับ
ครับผม ขออีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับว่าจะดูรุ่นไหนก่อนระหว่างสีดำนะครับ SEL ราคา 1,999,000 นะครับแล้วก็รุ่น S ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ราคา 1,729,000 นะครับอยากดูภายในรุ่นไหนก่อนนะครับสามารถ คอมเมนต์แจ้งเรามาได้เลยนะครับ โอเค
ยังไม่มีมาครับตอนนี้ยังไม่มีมา
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยหรือไม่มีไหมครับยังไม่มีมาใช่ไหมครับ งั้นเรา ปังฉุบเลือกกันเลยไหมพี่นัท
งั้นเอางี้ดีกว่าเราให้สิทธิ์คนคอมเมนต์แรกก่อนดีกว่าแล้วกันครับผมใช่ครับผม
คอมเมนต์แรกก่อน ก็คือคุ
เป็นมาโนดครับผมเป็นรุ่น S
ณมาโนดมาก่อนเนาะรุ่น S ได้เลยครับเชิญทางด้านนี้เลยขออนุญาตนะครับเบิกกุญแจนะครับกุญแจหน้าตาเขาจะเหมือนกันเลยนะ2รุ่นนะครับพี่นัทเดี๋ยวโชว์ให้ลูกค้าดูนิดนึงอันนี้รุ่น
ครับผม อ่า ใช่
S นะครับอันนี้รุ่น SEL
อันนี้รุ่น SEL ครับผม
ปุ่มทุกอย่างมีมาให้ครบถ้วนนะครับฟังก์ชันมีมาให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่
เชิญเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าปัด LED กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบน หลายคนถามว่าขึ้น ยังไงนะครับเดี๋ยวโชว์วิธีการขึ้นแบบ ไม่ให้น่าเกลียดนะครับพยายามให้น่าเกลียดน้อยที่สุดนะครับ โดยการที่เราหนึ่งมือนะครับเท้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวลงตรงนี้ปุ๊บก้าวขึ้น จบครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้จอแสดงผลตรงกลางเนี่ยครับจะเป็นตัว เล็กกว่าตัวด้านนู้นนะครับ โอเค ตัวนี้ครับด้วยความที่หน้าจอที่ sizing เขาค่อนข้างเล็กกว่าเนี่ยการแสดงผลของเขาถามว่าละเอียดครบถ้วนไหมต้องบอกว่ารายละเอียดพื้นฐานนะครับจะแสดงรายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับมาตรความเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์น้ำมันนะครับอุณหภูมิเครื่องยนต์น้ำมันวิ่งได้อีกกี่ลิตรนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ครับจะเป็นเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าการ memory เนาะ
ใช่
นิสัยของการขับขี่เราว่า น้ำมันหนึ่งถังวิ่งเท่าไหร่อัตราเฉลี่ยตอนนี้อยู่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับพอเพียงเลยนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับกับระยะหน้าหลังเนี่ยก็จะแสดงเตือนแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับของตัวนี้ ตัวนี้นะครับภายในตรงเก็บของเนี่ยครับฝาปิดเขาจะไม่มีเหมือนตัว SEL เนาะจะเป็นหลุมๆแบบนี้เลยนะครับ ช่องนี้เป็น ที่เก็บของนะครับบุยางมากันลื่นนะครับผม ตัวนี้นะครับจะบุยางกันลื่นมาให้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น SEL เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว Wireless Charge ใช่ครับ
เป็นไวเลสใช่ครับผม ปุ่มเกียร์เหมือนกันครับผมตัวนี้ครับผมเกียร์แบบปุ่มกดเหมือนกันครับผม
ชิปไวเหมือนกันไม่ประกอบเหมือนกัน
ใช่ครับผมซ็อกเก็ต USB เหมือนกันครับผมแล้วก็
โอเคมีมาให้ครบ
หน้าจอเหมือนกันครับผม
ต่อ Apple CarPlay Android Auto โดยผ่านบลูทูธไม่ต้องต่อสายได้เหมือนกันแอร์อัตโนมัติหน้าหลังเหมือนกันนะครับตอนหน้าและตอนหลังเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
Paddle Shift นะครับมีมาให้เหมือนกันเนาะ Cruise Control คันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับจะยังไม่ใช่เป็น Smart Cruise Control นะครับ
อืมครับผม แล้วกระจก มองหลังจะเป็นแบบธรรมดานะครับผมจะไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัติ
กระจก จะยังไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัติถูกต้องครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ปุ่ม control ประตูจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมตัวนี้ที่หายไปก็คือประตูท้ายครับผมจะไม่มี
อือฮึ
ครับผม
ไฟเขาเหมือนกันไหมครับพี่นัทถ้าไฟ่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะ
ใช ไฟจะ ใช่ครับผม
ถ้าเป็น SEL จะเป็น LED นะครับ
ใช่ครับผม
โดยรวมก็ แตกต่างกันประมาณนึง แต่ที่หลักๆที่แตกต่างกันมากๆครับ อย่างที่แบงค์แจ้งว่าจะเป็นของระบบความปลอดภัยครับ
ใช่ครับผม
ความปลอดภัยตรงเนี้ย ตัวเนี้ยจะหายไปด้วยความที่ถ้าเป็นรุ่น SEL เนี่ยครับ รายละเอียดเขาจะมีพวกเลี้ยวตามเลนให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบป้องกันการชนด้านหลังนะครับ
ใช่ครับผม
ระบบตัวของ
ประกันรถออกนอกเลนนี่ครับผม
ป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ดึงรถให้อยู่กลางเลนนะครับ ระบบต่างๆ พวกนี้ครับสำหรับรุ่น S นะครับจะยังไม่มีมาให้ แต่ระบบเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดหลัง 4 จุดมีมาให้แล้วนะครับ Blind Spot เตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างพร้อมเสียงมีมาให้แล้วนะครับ เบาะตรงนี้จะเป็นปรับมือนะครับ เป็น manual เนาะพี่รัฐยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับผม
แต่เบรกมือเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างอ่ะอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ การใช้งานขั้นพื้นฐานนะมีมาให้จัดเต็มอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้าบางท่านมองว่าเฮ้ยเรามี budget อยู่ประมาณนี้1.7 ล้านกว่าๆแต่อยากได้รถที่ขับสบายนั่งสบายนะครับเป็นรถครอบครัวที่นั่งกันไปได้หลาย ๆ ท่าน ปรับเปลี่ยนกันแบบได้หลาย ๆ ท่านถามว่ารุ่นนี้ผมว่า พอใช้งานครับไม่น่าเกลียดมองว่าคุ้มค่านะน่าใช้อยู่
ใช่
เพราะว่าแพลตฟอร์มทุกอย่างมันเหมือนกันครับ
แล้ว
เครื่องเกียร์ช่วงล่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ
แล้วเบาะหนังตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผม
หนังสังเคราะห์แต่ผมว่า feeling เขาดีนะครับ feeling การสัมผัสดีมากๆอะครับ
ใช่ครับ
ทีเนี้ย มี trick ให้ดูนิดนึงครับว่าเป็นหนังสังเคราะห์ยังไงนะครับ ให้เรากดลงไปนะครับ ถ้าเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เขาจะไม่มีริ้วรอยย่นๆนะครับ ริ้วรอยเหมือนคล้ายๆผิวผู้สูงอายุอะครับ จะไม่มี แต่ <laughs> ถ้าหนังแท้เนี่ยเขาจะมีเป็นร่องๆขึ้นมาเลย แต่ผิวสัมผัสตรงนี้ผมว่าเขาทำ หนังสังเคราะห์ออกมาได้ดีมากๆนะ เพราะผิวสัมผัสไม่ต่างจาก SEL เลยครับ ผมว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆ ด้านหลังคือเหมือนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น USB นะครับ ด้านหลังอีก 6 จุดมันก็มีมาให้ belt 3 จุดมีมาให้ ม่านถุงลมนิรภัย 6 ลูกก็มีมาให้ผมว่าครบครันนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในราคา 1,729,000 บาท ได้ช่วงล่างใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ แพลตฟอร์มใหม่นะครับ รีโมทก็เป็น smart key เหมือนกัน สามารถสตาร์ทรถผ่านรีโมทได้นะครับ สามารถเปิดปิดประตูจากรีโมทได้นะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆรถที่เป็น smart door slide ครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ แค่ไม่มีตัว tailgate ฝาท้ายมาให้เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็คือว่ามีมาให้แบบครบๆ จบๆ กันไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ ผมว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย จอก็สวยงามดีครับ ให้ความชัดเจนนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวบังแดดนั่นเองครับ โอเค พี่นัทมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับรุ่น S อยากโชว์อะไรเพิ่มไหมครับ มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆ ฟีเจอร์เด็ดๆอะไรบ้างไหมม่านก็มีมาให้นะ4 บาน
ใช่ม่านบังแดดสี่บานครับผม
มีมาให้เหมือนกันครับ
ใช่แล้วก็แอร์แบ็กก็ครบเหมือนตัวท็อปเลยครับตัวนี้ครับผม
ดิสเบรก จานเบรกสี่ล้อ
ดิสเบรก สี่ล้อใช่ครับผม
เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ก็คือตัว S กับตัว SEL จะใช้ช่วงล่างใช้เกียร์ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยครับผมครับ
อยากให้พี่นัทกับ พี่ตากล้องของเราพาไปดูไฟท้ายหน่อยดีกว่าว่าไฟท้ายมันต่างกันไหมพี่นัทรบกวนเดี๋ยวผมไปเปิดให้นะครับให้ดู
ครับ ได้ครับผม ได้ครับผม ติดแล้วครับผมตัวนี้จะเป็นไฟท้ายหลอดธรรมดาครับผมหลอดไส้ธรรมดา
หลอดไส้ที่เป็น multi-reflector ธรรมดา2หลอดแต่ทำลายเป็น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
LED เดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกให้ดูนะครับว่า
นี่ครับจะติดแค่ด้านล่างนะครับผมเวลาเหยียบเบรก โอเคครับผม
โอเคนะ ผมว่า ถ้ามองถึงความคุ้มค่านะครับ คุ้มราคาคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนครับ
ใช่
และแน่นอนครับว่าถ้ามาที่ฮุนไดอยุธยาของเรานะครับ แล้วก็มีแคมเปญดีๆ การบริการดีๆจากพวกเราทั้ง3ท่านนะครับ เซลล์พี่มด เซลล์พี่นัน แล้วก็เซลล์แบงค์นะครับ พร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับ
โอเคครับ
ต่อไปก็จะเป็นรุ่นท็อปของเรานะครับ
เอสใช่ครับผม
SEL นะครับ SEL ก็จะ ออปชั่นอ่วมเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ชมด้านหน้าพลางๆก่อนได้เลยนะครับ ว่ารอบคัน SEL มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับตัวนี้ อย่างที่พี่นัทแจ้งเนาะว่าคันนี้ออปชั่นแน่นมากนะครับ
ใช่ครับครบทุกอย่าง
เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวเรดาร์ด้านบนนะครับ ที่ใช้งานคู่กับพวก Adaptive Cruise Control นะครับ
ใช่
ป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ จับเส้นถนนเลยนะครับ แล้วก็รักษารถให้อยู่กลางเลนนะครับ จริงๆอันนี้ก็เดี๋ยวอยากจะแอบพาไป test drive กันอีกสักรอบเนาะ ว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับช่วงนี้อยากให้เห็นกันอีกสักรอบ
ใช่
ผมว่าหลายๆท่านเนี่ยยังไม่เคยมา test drive นะครับแล้วสถานการณ์แบบนี้เนี่ย รับชมอยู่ที่บ้านเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจะพาชมกันแบบจุๆนะครับ อยากรู้อะไรสอบถามได้เลยนะครับ สไตล์เราฮุนไดอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
กล่องด้านล่างนี้ครับ กล่องเซ็นเซอร์ควบคุมต่างๆนานานะครับ แสดงว่าคันนี้ออปชั่นจัดแน่นจัดเต็มล้นทะลักเลยครับ ไม่ต้องห่วง เชิญทางด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ถ้ารถเป็นสีดำนะครับ ภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ ภายในเบจหลังคาเบจนะครับ แต่ถ้ารถเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็เป็นสีตัวเทาที่เป็น graphite grey ครับ ภายในเขาจะเป็นตัวออกสีดำเนาะ แล้วก็หลังคาก็จะเป็น grey ๆหน่อยเทาๆนิดนึงนะครับ
ใช่ครับออกสีดำ
โอเคข้อแตกต่างอันดับแรกเลยนะครับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับพร้อมตัวลัมบ้าด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับผู้ขับขี่นะครับเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะยังไม่เป็นทั้ง2ตัวซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวเรือนไมล์หน้าจอตัวนี้นะครับก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ใหญ่ขึ้นนะครับการแสดงผลต่างๆชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะคันนี้มีระบบต่างๆดีมากมายเลยนะครับ เขาก็จะแบ่งการทำงานของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวตรงกลางนี้ก็จะแทนเป็นตัวรถคันนี้นะครับระบบตัวนี้ก็แสดงพวกเส้นถนนนะครับป้องกันรถออกนอกเลนหรือว่าตัว Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับถ้า Adaptive Cruise Control เขาจับรถคันข้างหน้าได้เนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับขึ้นเป็นรูปรถคันข้างหน้าอยู่หน้าเราเลยนะครับ แสดงให้เห็นว่าเรากำลังวิ่งตามรถคันนั้นอยู่นั่นเองนะครับผม ตัวเรือนไมล์ตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยครับหน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนสไตล์ดีไซน์ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น S เนี่ยจะเปลี่ยนแค่สีเท่านั้นเองนะครับ อย่าง Eco เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับถ้าอย่างเป็นสปอร์ตเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับถ้าอย่างเป็น normal mode ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าการแสดงรายละเอียดนะครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ เลขไมล์นะครับความเร็วต่างๆเนาะน้ำมันนะครับตัวอัตราการสิ้นเปลืองแล้วก็ตัวรอบเครื่องยนต์ความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยจะครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมมาคือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าเลนนะครับที่เป็น คล้ายๆกับ กล้องเวลาเราเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับเวลาเราขับไปนะครับเปลี่ยนเลนนะครับผม ตัวกล้องเนี้ยก็จะทำงานด้วยนั่นเองนะครับสัมพันธ์กับตัวไฟเลี้ยวของเรานั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีแสดงโชว์นะครับอันนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่น S นะครับซึ่งรุ่น S จะไม่มีนั่นเองครับ ตัวป้องกันรถออกนอกเลนนะครับก็สัญญาณต่างๆก็จะโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ฟีเจอร์จะค่อนข้างเยอะนะครับด้วยความที่ เขาจัดเต็มเรื่องความปลอดภัยมากๆนะครับ ตัววัดลมยางอัจฉริยะนะครับหรือว่าจะเป็นพวก ตัวเตือนนะครับให้เช็คเบาะด้านหลังอะไรเงี้ยทุกอย่างจะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเช็คเบาะผู้นั่งโดยสารด้านหลัง อันนี้จะมีเฉพาะในรุ่น SEL เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ตัวเช็คลมยางก็จะมีเฉพาะในรุ่น SEL เท่านั้น
ใช่
Wireless Charge มีเฉพาะใน SEL นะครับ กระจก มองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ
ใช่ครับผม
LED เนาะตัวนี้ เฉพาะ SEL นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมประตูต่างๆก็คือเหมือนกันเลยแต่แค่ตัวนี้จะมีตัวฝาท้ายเพิ่มขึ้นมาเนาะ
ใช่เป็นประตูท้ายเพิ่มเติม
ใช่ครับแล้วก็วัสดุเป็นหนังแท้นะครับหนังแท้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เกียร์เป็นปุ่มกด Shift by Wire เหมือนกัน Paddle Shift มีมาให้เหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับกับเครื่องเล่นได้เลยเวลาเราต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับ เหมือนเราพูดกับ Siri อะไรประมาณนั้นนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะมีพวกตัว Adaptive Cruise Control ตัวเพิ่มความเร็วของตัว Cruise Control นะครับล็อกไว้ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นระบบรถเลี้ยวตามเลนอัตโนมัตินะครับก็คือเหมือนกึ่งกึ่ง autopilot แล้วเนาะคันนี้
ใช่ครับ
วิ่งตามคันหน้าเป็น stop and go คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับศูนย์เลยแล้วคันหน้าเดินหน้าเราแตะคันเร่งเขาก็จะไปให้แล้วเขาจะเบรกอะไรเองทุกอย่างปกติ สามารถบังคับให้เขาเลี้ยวตามเลนได้ด้วยเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับระยะนะครับระหว่างคันหน้ากับรถเราเนาะว่าห่างประมาณไหน นะครับตั้งได้4โหมดนั่นเอง มีอะไรไหมครับพี่นัท
อืมอืม ครับครับ อันนี้จะเป็น wireless นะครับผมวางก็จะชาร์จเลยครับผม
wireless นะครับ ต้องปิดประตูให้หมด
ใช่ครับผมก็
ต้องปิดประตูให้หมดนะครับเราต้องปิดประตูให้หมดนะครับทุกคน
ใช่
เราสตาร์ทเลยแล้วกันครับ เมื่อเราปิดประตูหมดแล้วนะครับปิดประตูสนิทปุ๊บเนี่ย wireless charge ก็จะทำงานนะครับโดยจะมีไฟติดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ใช่
ได้ไหมเอ่ยคันนี้เรายังเป็นมาแล้วนะครับพอดีคันนี้เรายังไม่ได้ปลดเป็น
ได้ได้ครับ
ก็จะเป็น Factory Mode จะเป็นโหมดโรงงานอยู่เนาะเรายังไม่มีการปลดล็อกใดๆนะครับคันนี้
ใช่
โอเคครับผม
หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสนะครับผม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับจะมีตัว Android Auto Apple CarPlay มีมาให้หมดเลยนะครับเวลาต่อบลูทูธซิงค์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเด้งให้เราอัตโนมัติเลยเนาะผมน่าดูอีกทีครับพี่นัทตัวนี้เป็น
ใช่
Android Auto นะครับตัวนี้เป็น Apple CarPlay ทุกอย่างต่อแค่บลูทูธเท่านั้นเองไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วนะครับ
ใช่ ส่วนระบบกล้องก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมครับ
ชัดเจนนะผมว่าใช้ได้เลยอ่ะผมว่าเขาให้คุณภาพกล้องมาดีมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้จะเป็น smart view รอบคันเลยครับผม
โอเค
อันนี้เป็นมุมมองด้านหลังครับผม
แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วนะตัวเนี้ย ผมว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้นะครับผม ภาพรวมผมว่า มันมาเป็นรถครอบครัวมากขึ้นนะครับ น่าใช้นะครับจบแค่คันเดียวเลยนะครับพวงมาลัยก็เบาขึ้นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเก๊ใส่ของนะครับเหมือนกันแต่ว่า มีฝาครอบอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น soft open ด้วยนะครับตัวนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคครับเนื้องานมาดีมากๆด้านท้ายตัวนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับสำหรับรุ่นท็อปตัวนี้นะครับ ประตูอัตโนมัติไฟฟ้าเหมือนกันครับ smart key เหมือนกันสั่งสตาร์ทรถอะไรได้ทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็ smart slide door ที่เดินเข้ามาใกล้รถนะครับในกรณีที่รถล็อกอยู่นะครับแล้วเราไปซื้อของมาเดินกลับมาใกล้รถเปิดประตูไม่ได้นะครับ มายืนอยู่ตรงไหนของเขานะครับประมาณ4วิประตูเขาเปิดให้เองอัตโนมัติตัวนี้มีมาให้3บานเลยนะครับคือประตูสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับที่เป็น tailgate นะครับ ตัวนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยครับจะมีความพิเศษคือเขาจะจับเซ็นเซอร์จากกุญแจเราเลยนะครับเวลาเราอยู่ใกล้รถเก็บของอยู่นะครับ เซ็นเซอร์เขาจับได้ว่ามีกุญแจอยู่นะครับเขาจะมีเสียงร้องปิ๊บ อย่างที่ทุกท่านได้ยินนะครับ อันนี้คือจับอยู่ว่ามีคนอยู่ในท้ายรถเรากุญแจอยู่ใกล้ๆเรานะครับเขาจะไม่ปิดมาหนีบเราแน่นอน 100% เพราะว่าคันนี้จะมี Tailgate Smart หรือว่าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับเวลาเราถอยออกเก็บของเสร็จแล้วถอยออกนะครับผมถอยออกมา เขาจะปิดเองนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่มีในรุ่น SEL หรือว่ารุ่นท็อปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับจริงๆรายละเอียดเพิ่มเติมครับมันจะเป็นเกี่ยวกับการขับขี่ทั้งหมดเลยครับว่าในการขับขี่เนี่ยระบบช่วยเหลือความปลอดภัยของเรามีอะไรบ้างนะครับ อาทิเช่นตัวประตูสไลด์ด้านขวานะครับเวลาเราจอดรถริมถนนเนาะมีรถวิ่งผ่านนะครับในรุ่น SEL เนี่ยจะมีระบบเตือนนะครับว่ามีรถกำลังผ่านนะครับยังไม่อนุญาตให้เปิดประตูออกจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆขึ้นตรงหน้าจอเรือนไมล์เลยครับที่เป็นกลมๆฝั่งขวา แล้วก็มีเสียงสัญญาณร้องเตือนนะครับเวลาผู้โดยสารด้านแถว2นะครับจะเปิดประตูลงนะครับ อันนี้มีมาให้รุ่น SEL นะครับความปลอดภัยค่อนข้างเยอะมากๆถ้าใครอยากสัมผัสนะครับ หรือว่ายังไม่สะดวกมานะครับ request เรามาได้นะครับเดี๋ยวทำ Liveสดในการ test drive ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่า SEL เนี่ยมีอะไรดีอะไรเด่นบ้างนะครับขับแล้วเป็นยังไง feeling เป็นแบบไหนนะครับสามารถแจ้งเรามาได้เลยหรือว่าถ้าสนใจเข้ามาดูรถคันจริงที่โชว์รูมฮุนไดอยุธยาของเรานะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้ทุกวันนะครับศูนย์บริการเปิดตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 17:30 น.นะครับ มีใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับแจ้งผมกับพี่นัทได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกนะครับสำหรับบางท่านที่เข้ามาแล้วเนาะยังดูไม่ทันนะครับวันนี้มี 2รุ่น
ใช่ครับผม
S นะครับราคา 1,729,000 บาท และ SEL นะครับราคา 1,999,000 บาทนั่นเองนะครับ สามารถแจ้งเราได้ครับว่าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมไหมอยากดูอะไรยังไงเพิ่มเติม
ใช่หรืออยากดูสีไหนครับอยากดูรถสีไหนครับผม
ตอนนี้เรามีทุกสีนะครับ
ใช่ครับ
ให้ทุกท่านได้ดูเลยพร้อมส่งมอบด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็จะมีสีดำสีบอลแล้วก็สีเทาฝั่งนู้นครับผม
สีบรอนซ์ สีเทาตรงนู้นนะครับจอดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนู้นนะครับโบแดงนะครับ
ครับ
จริงๆเข้ามาดูกับเราได้เลยนะครับทุกวันนะครับ พร้อม test drive นะครับทุกวันเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาอยู่ในพื้นที่อยุธยาสนใจสามารถติดต่อเรามาได้นะครับทัก
ใช่
inbox มาหรือโทรมาก็ได้ครับ061ครับ997 9955นะครับ มีบริการทดลองขับถึงบ้านด้วยนะครับ
ใช่
รับจองถึงบ้านแล้วก็แน่นอนครับโควิดแบบนี้เราส่งมอบถึงบ้านด้วยครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม มีใครอยากดูตรงไหนไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบครับ ปึ๊บ ปึ๊บ SEL ครับ สีดำตัวนี้ผมว่าหล่อมากนะ หล่อมาก ตัวนู้นเป็นรุ่น S นะครับ สี Shimmering Silver นะครับ ก็หล่อเหมือนกันนะครับ ส่วนสีด้านหลังนะครับ สีน้องใหม่นะครับ แต่ว่ามาแรงมากๆนะครับ Graphite Grey นะครับ หรือว่าเป็นสีเทาเหมือนเทาเทาดำนะครับ สวยมากๆนะครับ โอเค พี่นัทเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ คุณลูกค้าอยากรีวิวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืม
ไม่งั้นเราจะ
ครับ
ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะ
มีช่างซาถามมาว่าราคาเท่าไหร่ครับผม
เพราะว่า รุ่นไหนเอ่ยทำไมคอมเมนต์ผมไม่เด้งเลยอ่ะพี่นัท
นี่ครับ จะมี2รุ่นนะครับผมรุ่นเริ่มต้นรุ่น S นะครับผมราคา 1,729,000 บาทครับผม
ด้านนี้ครับ 1,729,000 บาทนะครับตัวนี้
ใช่ครับผมส่วนรุ่นนี้ SEL ครับผม1,999,000 บาทครับผม
1,999,000 บาท ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้ง2รุ่นนะครับ ทุกสีราคาเท่ากันหมด ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับผม
มีใครอยากทราบอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย เบาะห้องโดยสารถ้าทำแบบ H1 มีตรงกลางพับได้เยี่ยมมากเลยครับ เบาะห้องโดยสาร ถ้าทำแบบ H1 ตัวนี้ครับต้องบอกว่าดีไซน์เขาทำมาให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับ
ใช
ถ้าเทียบความนั่งสบายผมยอมรับเลยว่า
่
Staria เนี่ยครับเบาะที่เป็นแถว2ที่เป็นตัวโซฟาเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะนั่งสบายมากๆการใช่เหมือนโซฟาเลยครับ
ใช่มันจะใหญ่กว่าครับผม
นั่งสบาย support ดีนะครับ อยากให้คุณลูกค้านะครับมาลองนั่งเลยนะครับว่าเขาพัฒนามาดีกว่าตัว H1 ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวแถวกลางที่เป็นแถวเสริมนะครับจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานั่งน้อยๆนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงมันสามารถพับแฟลตได้ สามารถทำไป7ที่นั่งได้เลยนะครับ ในกรณีที่เรานั่งแบบไม่เต็มคันนะเนาะสามารถวางของวางเท้าวางอะไรได้หมดเลยครับ แล้วแต่เราจัดสรรเลยครับตัวนี้ผมมองว่าดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยครับ ก็ มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมเอ่ยพี่นัทมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผมค่อนข้างครบใช่ครับผม
ก็ต้องขอ เนาะครบถ้วนแล้วต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามไลฟ์ของเรามานะครับตลอดระยะเวลาเลยนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับผม
นะครับผมก็ยังไงก่อนจากไปขอฝากนะครับโชว์รูมฮุนไดอยุธยาของเรานะครับอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับเลยสะพานกลับรถบิ๊กซีมาประมาณ200 เมตรเนาะชิดซ้ายได้เลยนะครับลงสะพานกลับรถมาชิดซ้ายได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ035387888นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งเบอร์ขอฝากไว้นะครับสำหรับทีมเซลล์ของเรานะครับ0619979955 สะดวกเบอร์ไหนติดต่อได้เลยนะครับหรือว่า inbox ผ่าน Facebook ของเราได้นะครับ
ได้ครับผม
เรามีทุกช่องทางให้เราคุยกันนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับช่องYouTube ของเรานะครับเพิ่งเริ่มทำกันนะครับ สามารถเข้าไปดูคลิป rerun ได้นะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับกับช่องฮุนไดอยุธยาของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับเราทั้งสองท่านต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเซลล์พี่นัทเซลล์แบงค์นะครับพบกันใหม่ครับกับฮุนไดอยุธยานะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับผม ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ